สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าหนึ่งละเป็นสถาบันที่อยู่ในภาคอีสาน ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาที่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ออกสู่พื้นที่ในชุมชนไปพัฒนาประเทศชาติได้เยอะมากค่ะ อยากบอกน้องๆมมสทุกคนนะคะว่า สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มีเกียรติ เมื่อจบออกไปแล้วอย่าลืมสร้างความภาคภาคภูมิใจให้กับสถาบันเรา แล้วก็ จงเชื่อว่าไม่ว่าเราอยู่จุดไหนในโลกนี้ในสังคมเหล่านี้เราสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างคุณค่าให้กับสถาบันได้เสมอ
ถ้าพี่พูดถึงความประทับใจก็คงจะเป็นเรื่องของมิตรภาพค่ะ มิตรภาพระหว่างอาจารย์นะคะ ในเรื่องของการที่ดูแลพวกเราอย่างดีมากค่ะ เป็นความสนิทคุ้นเคยนะคะ รวมทั้งความเป็นพี่เป็นน้องนะคะ อยากบอกน้องๆนะคะว่าให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ทำกิจกรรมด้วยกิจกรรมเนี่ยสอนอะไรน้องเยอะมากนะคะ อยากให้บอกน้องว่าร่วมไปเถอะค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้ดีมากเลยค่ะ
ก้าวแรกนะครับที่พี่เดินเข้ามาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับพี่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยจากรุ่นพี่แล้วก็คณาจารย์ ซึ่งเขาให้การต้อนรับเราแบบครอบครัว แล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเป็นสถาบันอันทรงคุณค่าที่สอนให้พี่นะครับทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียนนะครับซึ่งเราจะรู้ว่าการทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าเราไปทำงานนะครับและอยากจะฝากกับพวกเราว่า เราจงอย่าละเลยนะครับในในความฝันของเราและเชื่อมั่น ในตนเองชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จครับ
การที่เราได้มารับโอกาสที่ได้มาศึกษาที่นี่นะคะ มันเป็นทั้งโอกาสในเรื่องของการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ นำความรู้เราเนี่ยไปช่วยคนอื่นๆ ที่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเท่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆการที่สอบเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งกับตัวเองเนาะแต่จริงๆเมื่อเมื่อจบออกไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำความรู้เราเนี่ยสามารถไปไปช่วยคนอื่นได้อีกเยอะเลยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ การเรียนในมหาลัยนะครับก็คือก็เหมือนการมาใช้ชีวิตจำลองในเมืองจำลองเมืองหนึ่งนะครับที่มีผู้คนมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆนะครับได้เก็บประสบการณ์ต่างๆนะครับเพื่อนำไปใช้ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเรียนสี่ปีหรือหกปีนะครับทุกอย่างนะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับก้าวไปในการทำงานนะครับ